คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติที่ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียนทั้งสิ้น เพื่อตอบสนองความฟินและความบันเทิงเพียงเท่านั้น สถานที่และตัวละครในนิยายไม่มีอยู่จริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ รสจูดร้อนแรงจากริมฝีปากร้อนเผาของอัชวิน ค่อยๆกลืนหายริมฝีปากบางของดิเลนเข้าไป จนไม่เหลือช่องว่างให้เอ่ยแม้แต่คำใดๆ ก่อนที่อัชวินจะแทรกลิ้นร้อน จัดลงมาลูบไล่เรียวลิ้นของดิเลนอย่างหื่นกระหาย ราวกับผู้ผึ้งได้ดูดกินน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ อัชวินโน้มตัวลงมาบดทับร่างบาง ตรึงด้วยร่างหนาของตัวเอง กลิ่นแอลกอฮอล์ที่ลอยคละคลุ้งทำให้รู้สึกได้ถึงรสขมปนหวานที่ดีเลนนั้นได้สัมผัส ริมรสจากปลายลิ้น เขารู้แต่เพียงว่ามึนเมาหลงไหลจนแทบจะยั้งตัวไม่ได้ คุณชายดีเลนผู้ไม่เคยยอมอ่อนข้อให้ใครหน้าไหน ในตอนนี้แทบไม่เหลือความเป็นตัวของตัวเอง และไร้ซึ่งการขัดขืนใดๆ อัชวินกระชากเสื้อเชิ้ตสีแดงสดตัวนี้ ตามอย่างที่ใจปรารถนาตั้งแต่แรก ด้วยแรงกระชากจากเขานั้นทำให้ดีเลนสะดุ้งเหมือนหลุดออกมาจากโลกแห่งมนต์สะกด ราวกับถูกเรียกให้มีสติกลับคืนมา หยุดเดี๋ยวนี้นะอาม ดีเลนตวาดสุดเสียงเมื่อได้สติ จนอัชวินสะดุ้งเฮือกราวกับหัวใจจะหยุดเต้น หยุด ไม่ได้ครับ เสียงกระเซ้าถี่ๆใบหน้าแดงก่ำและแววตาออดอ้อนช่างบาดหัวใจของดีเลนยิ่งนัก เหงื่อของอัชวินไหลพากไปทั่วทั้งร่าง น้ำเสียงแผ่วเบากับร่างกายที่สั่นสะท้านไปทั้งตัว อีกทั้งส่วนร่างส่วนสำคัญส่วนนั้นของเขาเบ่งขยายเหยียดออกมาจนเต็มขนาด ดีเลนมองจ้องเข้าไปในแววตาของร่างหนาผิวเข้ม ที่วิงวอนหญิงขอความเห็นใจ ดวงใจนั้นอ่อนวูบลงไปในบัดดล เรน ดีเรน อาม ขอนะ ไม่ไหวแล้วจริงๆ เรนจ๋า ความรู้สึกเหมือนกับขี้ผึ้งที่ถูกไฟรน อ่อนระทวยไปทั้งกายทั้งใจ ขาที่หุบเข้าไปในตอนแรก ก็กลับอ้าออกมา ออกจากกันอย่างง่ายดาย ราวกับต้องมนต์เสน่ห์แห่งรัตติกาลอีกครั้ง งั้นก็ทำเลย ดีเรนเอ่ยออกมาน้ำเสียงแผ่วเบา พร้อมหลบสายตาด้วยความเขินอาย ช่วยไม่ได้นี่นา อย่างน้อยนายก็ดื่มเหล้านั่นแทนฉัน คุณชายครับ อัศวินโน้มหน้าลงมาใกล้ๆอีกครั้ง คิ้วขมวดนิ่วอย่างตั้งคำถาม ให้ดีเรนตัดสินใจอีกครั้ง รีบทำซะ ก่อนที่ฉันจะเปลี่ยนใจ ขอบคุณครับ ร่างแกร่งกระซิบบอกเบาๆ อัศวินโน้มตัวก้มลงมาบดจูบริมฝีปากบางอย่างร้อนแรง ซ้ำยัง ลุกล้ำ ไล่ลิ้นร้อนตวัดลิ้นอีกฝ่ายอย่างเมามัน อีกทั้งมือไม้ปัดไปไปมาทั่วร่างของดีเรน ดีเรนหลับตาลง ยอมรับการกระทำนั้นด้วยความจำนน รู้ตัวอีกที ร่างกายก็เปล่าเปลือยร่อนจ้อน ต่อหน้าเขาไปซะแล้ว อัศวินกอดรัดฟัดเบี่ยง อย่างกับหมากระโจนเข้าหาเหยื่อ เมื่อค้นพบเนื้อชิ้นงามแสนอร่อย เขาก้มลง จูบ สุกใส ชื่นชม และดูดดื่มบริเวณลำคอ หัวไหล่และช่วงอก แล้วทิ้งรอยกุหลาบไว้จนทั่วร่าง อัศวินจับขาเรียวนั้นอ้าออกและยกขึ้นพาดที่บ่าทั้งสองข้าง แล้วแทรกตัวเองเข้าไปอยู่ตรงกลาง ยกตัวรีเรนขึ้น เผยเห็นสะโพกงามอย่างชัดเจน อำรักเรนนะครับ อัศวินป้อนคำหวาน หยอดลงปลอบประโลมเบาๆ ทำให้อีกฝ่าย ยกแขนขึ้นโอบรอบคอของเขาด้วยความเคลิบเคลิ้ม เรนครับ อดทนหน่อยนะครับ อัชวินป้อนคำหวานปลอบประโลมอีกครั้ง ทำให้คนที่บิดตัวไปมาสงบตัวนิ่งลงไปในทันใด ก่อนจิกเล็บและข่วนลงไปตรงท่อนแขนกำยำนั้นอย่างระบายความเจ็บปวด อัชวินก้มหน้าลงปิดปากคนคราง ด้วยปากร้อนแรงปนหวานล้ำของเขาอีกครั้ง แล้วลากลิ้นร้อน บนยอดอกนวลอย่างหยอกล้อ ก่อนจะขยับเอว ยันกายเข้าออกจนสุดลำ ในความเจ็บปวดของดิเลน นั้นปนกับความเสียวซ่านจนร่างแทบแหลกแตกเป็นสิ่งเสียง ความเจ็บปวดในตอนแรกนั้น เปลี่ยนสภาพเป็นรูปแบบที่มีความสุขแล้วในตอนนี้ อัชวินเพียงคางเสียงต่ำเบาๆ แล้วกระแทกเข้าไปไม่ยั้งจนสุดกำลังที่มี ดิเลนกำผ้าปูที่นอนแน่นยังข่มความรู้สึก บิดตัวไปมา เมื่อรู้สึกว่าเจ็บปวดยิ่งนัก แต่หวานล้ำจนสุดจะทน ใบหน้าหล่อเจ้าเล่ห์คมคาย ก้มลงมายิ้มเมื่อรับรู้ปฏิกิริยาของอีกฝ่าย ในที่สุด เจ้ามนุษย์หมาป่ากลายร่าง กลับล้มตัวลงบนตัวของดีเลงอย่างหมดแรง ก่อนสบตานิ่ง สื่อความหมายภายในออกมาให้รับรู้ อำขอโทษนะครับ แล้วรีบถอดส่วนนั้นออกมาให้เบาที่สุดจนแทบจะไม่รู้สึก ถ้าไม่เป็นเพราะฤทธิ์ยาบ้านั่น คนอย่างอัศวิน กล้าสาบานว่าจะไม่มีทาง ทำให้คุณชายต้องเจ็บขนาดนี้ เขาสวมกอดดิเลน แล้วจูบตรงที่หน้าผาก เรื่อยลงมาที่แก้ม แล้วต่อด้วยจุมพิตที่ริมฝีปากนวลอีกครั้ง จะบอกว่าที่ทำไปทั้งหมด เพียงเพราะฤทธิ์ยา เท่านั้นใช่ไหม งั้นนายก็กลับไปซะ ดิเลนเอ่ยด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ คนอย่างเขาไม่เคยยอมใครหน้าไหน คนอย่างน้องชายสุดที่รัก สุดรักสุดห่วงของท่านชายดีออ ไม่เคยอ่อนข้อให้ใคร แต่กลับยินยอมให้กับเขาเพียงคนเดียว แต่หมอนี่กลับพูดได้แค่ว่า เป็นเพราะฤทธิ์ยางั้นเหรอ ไอ้คนบ้า จบตอนกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันด้วยนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนิยายตอนใหม่ๆ ให้ได้ฟังก่อนใคร ขอบคุณมากครับ